สวัสดีครับ วันนี้แชมป์รถซิ่งก็นำเป็นรถญี่ปุ่นเขาเรียกสไตล์ญี่ปุ่นนี่สไตล์ญี่ปุ่นวัยรุ่นทรงซิ่ง
อ่า นะฮะ
อ่ะมาดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรครับผม
คันแรกไปเลยนะ
คันแรกนี่
หุย
มิตซูบิชิ
มิตซูบิชินะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าเฮ้ยล้อเดิมอะไรเดิมทำไมมันมันซิ่งยังไง
อ่ะ มันซิ่งยังไง
อ้าวยังครับยังครับยังครับขอดูดูดูรอบๆก่อนครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าซิ่งยังไง
ไหน ดูรอบๆคัน คันนี้ปีอะไร
คันนี้ปีสิบหกครับผม
ปีสองพันสิบหกนะ
อ่าครับผมสองพันสิบหกนี่เดิมเดิมล้อเดิมแม็กเดิม
เดิมๆเลย อ่า
เดิมเดิมเลยกินคีน
เดิมๆช่ำๆวันนี้มีเรามีมานำเสนอกี่คัน
อ่า วันนี้สามคันครับผม
อ้าวสามคันนะ
เป็นรถเขาเรียกว่าวัยรุ่นญี่ปุ่นวัยรุ่นเจแปน
อ่าขอดู ขอดูภายในหน่อย
อ่าภายในมาดูภายในกันครับผมดูรอบคันแล้วนะ
ดูภายใน เปิดฝาเครื่องให้ด้วย เอ้ยฝากระโปรง
อ่ะ
นี่ไหนขอดูภายในหน่อยครับ
ครับดูภายในครับภายในโคตร
เฮ้ยนี่แตกนะ ไปเปลี่ยนเอานะ
อ่าอันนี้อันนี้แตกก็เปลี่ยนเอาครับ
แตกเอาไว้เปลี่ยนเอา อุ้ยภายในเดิมๆเลยนะ
นี่ เดิมๆสะอาดสะอาดกินคีน่
นี
นี่
หุยเกียร์ธรรมดาปะเนี่ย
เกียร์ธรรมดาใช่สำหรับสายซิ่งนี่ที่ผมจะบอก
สายซิ่งคือเกียร์ธรรมดานะไมล์เท่าไหร่
ใช่ครับผม
แสนสองหมื่นกิโล
อ่ะ
นี่ครับเดิมๆเลยนะครับภายหลังนี่
ห้องเครื่อง
รถไม่เคยติดแก๊สเอ้ยไม่เคยติดแก๊ส
ใช่ครับผม
ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยน้ำท่วมไม่เคยชน
ไม่เคยติดแก๊สเลย ใช่ครับผม
นี่ครับ หน้าเดิมๆเลยนะครับ หน้าเดิมนะครับ
เดิมบาง
นี่
นี่
มาขอราคาเลย
ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจคันนี้นะครับมิตซูบิชิเอาถูกๆก็คือผมให้ราคาไปเนี่ยก็คือคันนี้นะ
เอาถูกๆอ่ะ อ่า อืม
ไม่ต้องต่อแล้ว
อ่าขอมา
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
อุ้ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเอง
อ่ะมาดูคันต่อไป
อ่ะคันต่อไปเลย
คันต่อไปนี่
เฮ้ย
นี่เพื่อนๆเห็นไหม
เฮ้ยตาหวาน ตาหวาน
มีแต่คนเขาซื้อรถเขาเรียกว่ายี่ห้อใหม่ๆแต่ผมจัดให้ยุค
อ่า
เก้าสิบ
อ่า
ให้กับยุค
อ่า
เก้าสิบ
เฮ้ยยุคนี้เขาเล่นรถไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ
เราไม่ชอบครับเอาแบบเราชอบยุค
อ่า
เก้าสิบ
มันกลิ่นอายแบบความคลาสสิกเนาะ
อ่าความคลาสสิกแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลย
โอ้โห ขี่ไป
สำหรับอันนี้คือบอกบอกเพื่อนๆตามตรงเนาะอันนี้เป็นรถที่ใช้งานเอง
อ่า ใช้งานเอง
แต่อันเนี้ยเอามาให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจ
เป็นรถสะสมไป
ก็คือเป็นรถสะสมก็คือเดี๋ยวจะบอกราคาทีหลัง
อ่าอ่าเฮ้ยไปขี่ไปไหนก็มีแต่คนมองนะอย่างเงี้ยนะ
อ่ะ ดูดูโดยรอบ ก็คือมีแต่คนมองนี่
อุ้ย หลุดหลุดมาจากฟาสปะเนี่ย
อ้าวของจริงอันเนี้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อุ้ยโคตรเท่ โคตรเท่อะนะ
โคตรโหดเลยอ่ะเดี๋ยว
ขอดูภายในหน่อย ขอดูภายในหน่อย
อ้าวดูภายในญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นจัดเลยอ่ะคันเนี้ย
อุ้ย ดูภายในหน่อยอุ้ยไม่มีสันคมด้วย
อือหือ
สปอร์ตไปเลยนะ สปอร์ตสองประตู
สปอร์ต
นี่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 
สปอร์ตยุค เก้าสิบ
เลขไมล์วิ่งเพียงหนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเมตรนะครับ
อ่าดูรอบคัน
โหดูภายในดิ โหเดิมๆเลยเนี่ย
ยุ่นยุ่นเลย
ไหนโอ้โห โอ้โห สวยจริงว่ะ เนาะ
โคตรสวยเลย
ดูภายในดิเบาะแบบกลิ่นอายแบบยุคเก้าสิบนะสภาพ
ยุคเก้าสิบนะชัดใครอยากได้
ไม่ได้ขี่ นี่มีจอด้วย มีจอด้วย
อ้าวติดจอไปให้แล้ว
นี่ นี่ครับ อันนี้มัน
จอใช้ได้ปกตินะครับเป็นจอรุ่นใหม่รถรุ่นเก่าแต่จอรุ่นใหม่
นี่ มันเป็นรถ
คือคันเนี้ย
มันเป็นรถที่เราใช้งานเองใช่ไหม
อ่า ใช่ครับผม
นี่เราเพิ่งไป service มาเลย
อ่ะ service มาให้เพื่อนๆดูเลย service ทำอะไรบ้าง
นี่นี่ โอ้โห
หกพันแปด
โอ้เปลี่ยนหมดแล้วช่วงล่างนะเนาะ
ช่วงล่างไม่มีดังครับ
โอ้โห นี่จัดให้เลย
อ่าช่วงล่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
อ่า อ่า
คือถ่ายใหม่หมด
ของเหลวเปลี่ยนให้หมด
เปลี่ยนให้ทั้งระบบแล้ว
คือมันคือรถเราเนาะ
ก็เป็น
ขายไม่ออกเราก็ใช้เองนะ
ใช่ครับผม คันนี้ก็คือสำหรับให้เพื่อนๆดูเผื่อใครสนใจที่
แต่ อ่า
อาจจะเป็นรถในฝันของใครสักคนหนึ่งนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับก็
อ่า รถเราใช้งานเอง
รถเราใช้งานเอง
ขี่ไปไหนก็มีแต่คนมองอะรถตากบอะดีไหนไหนเปิดเปิดปิดไฟให้ดูหน่อย
ซิลิก้า
เปิดปิดไฟให้ดูหน่อย
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่า
เฮ้ยมีไฟใต้ท้องรถด้วยนะ
อ้าว มีไฟใต้ท้องรถด้วย
มีแต่ว่า อ่า แต่ว่าเราไม่ได้เปิดหรอกเพราะว่ามันยังไม่มืดไง
ยังไม่ได้เปิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะครับปิดไฟก่อนนะ
นี่ อ่า นี่กระพริบตา
อ่ะ เดี๋ยวดูเปิดนะครับ
นี
อ่ะ
่โคตรเท่อะ
อ่ะ เพื่อนดูแค่นี้พอ
โอเค ราคามา
ใครใครอยากเป็นเจ้าของนะ ก็คันนี้เป็นรถสะสมก็
อืม
เพื่อนๆอาจจะคิดว่า
ชื่อรุ่นอะไร
Toyota Celica
อ้าว
ก็ปีผมยังไม่เกิดเอาง่ายๆผมยังไม่เกิด
อ่ายังไม่เกิด
ก็เอางี้
<laughs> โอ้โห
คันเนี้ยเพื่อนๆอาจจะมองว่ารถเก่า
อืม
ราคาอาจจะถูกไม่ใช่นะครับ บอกได้ทางนี้เลย
อ่า
ก็
เป็นรถสะสม
ในราคาใช่ครับ
เดี๋ยวผมขอดูรอบคันหน่อย
อ่ะดูรอบคันได้เลยครับก็ใช้งานเองเนาะอันนี้
อุ้ย โหสภาพนี้หาไม่ได้แล้ว เดิมๆสวยๆอย่างนี้
เดิมสวยเลยครับ
นี่นะครับ โตโยต้า
หืม
ซีลิก้านะครับผม
นี่ครับ
จีทีอาร์นี
เดิมๆของเขาเลยเดิมๆข่องเขาเลยตัวนี้
<laughs> มาขอราคาหน่อยภายในสวยๆอย่างนี้ เฮ้ย มีลำโพงด้วยนะเนี่ย มีเครื่องเสียงด้วยนะ
อ่ะเครื่องเสียงใช้ได้นะครับ
นี่
เครื่องเสียงชุดใหญ่
อ่า มีจอเป็นอ่าจอบลูทูธเฮ้ยไปเป็น Wi-Fi
อ่าใช่ครับเป็นจอ Android อ่าใช่
อ่าจอ Android นี่นะครับภาษีไม่ขาดนะครับ ยี่สิบห้ากันยาหกเจ็ดนะครับผม
คันนี้
มาจัดราคามา
อ่ะ ราคานะ
อ่ะแบ่งเพื่อนๆไปสะสม
สะสมสำหรับคือไม่ต้องไม่ต้องต่อผมนะ อันนี้ผมพูดผมพูดก็คือวันเนี้ยคือรถจะไม่ให้ต่อเพราะว่าอะไรคือผมคัดมาให้เพื่อนๆแล้ว
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
ราคาก็คือหาไม่ได้แล้ว
อือฮึ
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท อือหือหล่อว่ะได้ด้วยราคาเนี้ย
เอาไปเลย อ่ะแต่คันนี้คือ
อืม
อาจเพื่อนๆอาจจะมองว่ามันแพงไปแต่
อืม
คุณค่าทางจิตใจหรืออะไรคือมันเนาะสำหรับ
อ่า ขายไม่ได้แล้วเก็บไว้ใช้เองไม่ไม่ใช่ปัญหา
อ่าถูกต้องครับ อ่ะ มาดูคันต่อไป
มา คันต่อไปเลย
นี่ สายซิ่ง
หุย
ของจริง
Civic FD
เอ้า
โอ้ยโคตรเท่อะเฮ้ย
นี่ รถในฝันของวัยรุ่นหลายๆคนนะ
โอ้โห
ใครที่จะมีนะ
เฮ้ยแต่งแต่งมาด้วยอะ ชุดแต่งด้วยนะ
เอฟ ดี ชุดแต่งคือท้าย R
อ่าโอ้ยนี่มาพร้อมล้อ
ท้าย R คือรอบคันชุดแต่งท้าย R เนาะ
มีพร้อมล้อล้อแม็กเลยนี่มา
อ่า คือว่าพร้อมซิ่ง
นี่ครับ ดูสภาพรอบๆคัน
คือคันเนี้ย อ่า ผมจะบอกให้นะ ของแต่งเยอะมาก ก็คือคันเนี้ย
อ่า
หน้าหลังเนี้ยเป็นโช้คปรับ strut นะ
อ่า
อ้าว ผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะ
อันนี้
แต่ว่ามีของแต่ง
อ่า ปีอะไรเนี่ยรถอันนี้ปีอะไร
ปีสิบเอ็ด
ปีสิบเอ็ด
อ่ะ แต่เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยมันไม่ใช่ไฟเหลี่ยมอ่ะเนี่ย
เพื่อนเพื่อนๆงง เฮ้ยไม่
อ่า
ไม่ใช่ครับ คือเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนไฟมา
อ่า ชอบไฟกลม
แต่อันนี้ปีสิบเอ็ดครับ
อ่านี่
ไม่ต้องห่วงแน่นอน
สวยว่าสวยว่าท่อซิ่งด้วย
เดิมๆขาวๆท่อซิ่ง
โอ้
เดี๋ยวนะเพื่อนท่อเนี่ยแค่ท่อเนี่ยก็เป็นท่อฟูลคือแบบโหดมากเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะเดี๋ยวเพื่อนดูรอบคันก่อนเนาะ
อืม อ่า อ่ามาขอเปิดให้ดูเลยดูรอบคันเลย
ดูดิแล้วสภาพ
ขอดูภายในหน่อยได้ไหมเนี่ย
อ้าวเปิดได้เลยครับ ดูได้เลยครับ
โอ้โหโคตร clean เลย
โคตร clean นี่
โคตรโคตรสะอาดเลย
ก็คันนี้อ่ะ
โอ้ย เฮ้ย โอ้โห ฮอนด้าชอบเป็นเนาะอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยเนี่ยลอยๆนะ
อ่ะเป็น
แต่ไม่ได้ขาดนะ
อ่าปกติของ Honda อยู่แล้วใช่ Honda ทุกรุ่นจะต้องเป็น
ฮอนด้าชอบเป็น ตัวท็อปสุดปะเนี่ย ตัวท็อปปะเนี่ย
ตัวท็อปสุดครับ
โอ้ดูพวงมาลัย
ท็อปเลย
multifunction นะครับผม เกียร์ออโต้นะ
เกียร์ออโต้คือแบบนุ่มๆเลย
มาขอดูห้องเครื่องหน่อย
อ่ะมาดูห้องเครื่อง
ภาษีขาดเปล่า
ภาษีไม่ต้องห่วงหกแปด
โอ้ยี่สิบเก้ามกราหกแปดเลยอีกปีเลยเนี่ย ขี่เป็นปีเลย
<laughs> ให้เพื่อนๆใช้ไปเลย
เออ ขี่เป็นปีเลย
คือซื้อแบบใช้ยาวๆอ่ะ อ่ะ ห้องเครื่องนี่เลย
อุ้ยหม้อน้ำหม้อน้ำอะไรหม้อน้ำโลปิเนียม
หม้อน้ำปีเนียม
โอ้ยท่อ
ให้เพื่อนๆไปเลย
นี่
นี่
จี ที Racing นะครับผม
เครื่องสะอาดสะอาด clean clean เสียงโหด
คันนี้คันนี้เรา
บอกได้เลย
service อะไรไปบ้าง
อ่า คันนี้ service น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
อ่า เรียบร้อยหมดแล้ว
เนาะ เกี่ยวกับของเหลวพวกกรองน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ย ของเหลวทั้งหมดทั้งระบบเนาะ
อ่า
service เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆไม่ต้องห่วง
โอ้โหโคตรจ้าบเลย
แล้วคันนี้ก็ราคาคือราคาเป็นแบบ
ขอราคาหน่อย
อ่ะ บอกเพื่อนๆเลยก็ได้ว่าราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน
มา อืม
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
โอ้ยหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ไม่ต้องต่อนะเพื่อนๆ
อุ้ย
ถ้าถ้าถ้าคิดเพื่อนๆว่าจะจะต่อผมผมผมกราบขออภัยเพื่อนๆเลยเพราะว่ารถผมมันดีจริง
อือฮึ อ่า นี่
ก็ลงไปเนี่ย บางคลิปสามวันสามคันหมดแล้ว
อืม อ่า
อันนี้ไม่ได้โม้ นี่เพื่อนๆดูสภาพนี้
หุย หุยเขาเท่เลยอ่ะ
จัดมาให้เพื่อนๆเลยสายซิ่ง
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นจัดเลย
ไหนไหนขอดูห้องเครื่องคันนู้นหน่อยลืมเลย
เอ้า ห้องเครื่องอันนี้ลืม
ลืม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  ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ไหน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 
คันเนี้ย ลืมบอกไปว่าเครื่องมันโหดมาก
เฮ้ย
ถ้าเกิดจะเล่าตำนานก็สามวันยังเล่าไม่หมดอ่ะ
นี่ อุ้ย เฮ้ย มีอินเตอร์ด้วยนะ
นี่
เทอร์โบอินเตอร์นะ
สองพันอินเตอร์น้ำเพื่อนๆว่าเครื่องแบบเนี้ย
อ่า
มันไม่ใช่หาง่ายๆ
รถรถแข่ง รถแข่ง
คือแบบว่าต้องสำหรับคืออันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่า
อ่า
เป็นตำนานรถแข่ง
เดิมๆนะ
นี่ ดูเพื่อนๆดู
นี่
ใส่มา คือแบบว่าไม่ต้องห่วง
เครื่องสองพันเทอร์โบอินเตอร์น้ำ
ใช่ครับ
โอ้โห เอาไปเลยหล่อๆ จับ
รอๆแบบว่าใครสายสะสมนะ
ๆ อ่า
คือว่าคุ้มมากก็
คุ้มดิ
ยังไงใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์
ราคานี้ อืม
ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า ห้า เก้า สอง สี่ หนึ่ง
โอเค
โอเควันนี้ก็ขอบคุณครับ
ไป